แล้วก็มีบริขาร เพียงเล็กน้อยนะ ก็สามารถดำรงชีพอยู่ได้ แต่ของญาติโยมนี่นะ โอ้โห สารพัดชุดเลยนะ ชุดราตรี ชุดดินเนอร์ ชุดท่องเที่ยว ชุดนอน ชุดอยู่บ้าน ชุดทำงาน โอ้ สารพัดชุดเต็มไปหมดเลย นะ บางทีชุดหนึ่งใส่ครั้งเดียวเอง นะ พอใส่ครั้งที่สองนะ ต้องระวัง เอ๊ะ เดี๋ยวแขกมา ร่วมงานจะจำชุดเราได้หรือเปล่า มันก็เลยทำให้ฟุ่มเฟือยมากเกินไป ใช่ไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นเรามาเดินธุดงค์จะสังเกตได้เลยอย่างว่า ใช่ไหมเราใช้ เสื้อผ้าไม่ไม่ต้องใช้เยอะมาก นะอย่างญาติโยมอาจจะเตรียมมาครบวัน นะห้าวันก็ห้าชุดใช่ไหม แต่ของพระเนี่ยจะเป็นตัวอย่างดูดิชุดเดียว ชุดเดียวเหม็นทุกวันนะ <laughs> ทำไมซักเหม็นทุกวันเลยนะ เรามีโอกาสนะตรงไหนที่น้ำดีแดดดีนะเราก็สามารถซักทำความสะอาดได้ แต่ถ้าไม่ซักก็ไม่เป็นไรเพราะกลิ่นมันเหมือนเหมือนกันอยู่ในรถตู้คันเดียวกัน <laughs> ก็เป็นการขัดเกลากิเลสเรื่องของการ สวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์นะ ต่อมาหมวดที่สองก็เกี่ยวกับ โภชเนปฏิสังยุตเรื่องกับเกี่ยวกับการกิน การฉัน การขบขันการฉันของพระภิกษุ ก็จะมีบอกเรื่องเกี่ยวกับการถืออาสนะเดียว ก็หมายถึงฉันครั้งเดียวนะ อย่างเรามาธุดงค์เนี่ยก็เป็นการขัดเกลากิเลส ถ้าฉันสองครั้งมันก็จะยุ่งยาก นะ จะต้องมาตั้งทับตรงนี้ มาต้องกินตรงนั้น โอ้มันวุ่นวายไปหมด ยังเดินไม่ถึงที่เอากินอีกแล้ว อย่างเงี้ย มันก็วุ่นวายไปหมด เพราะฉะนั้นก็ถือเอา อาสนะเดียว แต่ไม่ใช่เคี้ยวทั้งวันนะ อาสนะเดียวนี่ก็คือเคี้ยวทีเดียวลุกจากอาสนะแล้วก็เลิกเคี้ยวได้แล้ว เออ นะ ว่างั้นมันก็ไม่อาสนะเดียวนะ อาสนะเดียวเคี้ยวทั้งวันนี้ไม่ได้ นะ มันก็จะได้สะดวกนะ ในการจัดเตรียม นะ เรื่องของ การ บิณฑบาตนะ อันนี้ก็เป็น เป็นหน้าที่ของภิกษุนะ ที่จะต้องเลี้ยงชีพ ด้วยการบิณฑบาตอย่างเงี้ย ก็เป็นญาติโยมต้องบิณฑบาต พระพุทธองค์ท่านเป็นถึง พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ยังเที่ยวบิณฑบาตเหมือนกันนะ ไม่ใช่ท่านบรรลุเป็น พระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วท่านไม่ต้องบิณฑบาตก็ไม่ใช่นะก็ยังเที่ยวบิณฑบาตเลี้ยงชีพอยู่ เป็นปรากฏ นะท่านก็อายุแปดสิบเก้านะเจ็ดกรกฎาคมนี้จะเก้าสิบแล้วเนี่ย
มื้อนี้ยาย
นะเจ็ดกรกฎาคมนี้อายุเก้าสิบปี
นำพระ
ท่านยังบิณฑบาตทุกวันนะเออ
เพิ่น ขึ้นเขาพามาธุดงค์
พระในวัดบอกหลวงปู่ไม่ต้องบิณฑบาตแล้วอายุมาก
มื้อนี้เพิ่นพา
ท่านบอกทำตามแบบพระพุทธเจ้า
นั่งทำวัตร แลง
เห็นไหม
อยู่ริมแม่น้ำเพชรบุรี
เออ เพราะนั้นพวกเราพระหนุ่มๆเนี่ย นะอย่าให้ อายพระแก่นะ ขนาดท่านเป็นพระแก่นะเป็น
เพิ่นพาสวดมนต์ทำวัตร
ระดับ เจ้าคุณพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ชั้นสูง
ก็มี ญาติโยมมา
ท่านก็ยังบิณฑบาต
พามาตั้งแคมป์
ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดี
อยู่ริมแม่น้ำ
นะ
เพิ่นก็
เรื่อง เกี่ยวกับการขบคำการฉันมันจะมีหลายข้ออยู่ด้วยกันนะ
พาสวดมนต์นั่ง
เมื่อวานก็ให้แจกชีสไปแล้ว
สมาธิ
กระดาษ เพราะนั้นญาติโยมเราก็เหมือนกันนะเวลาเรามาเดินธุดงค์
แล้วแล้วเพิ่นก็
นะ
เอิ้นว่าอิหยัง
ก็เหมือนกับการ ฝึกขัดเกลากิเลสของตัวเอง
เพิ่น
ใช่ไหม ใครมีศรัทธาจะ กินเหมือนพระก็ได้นะฉัน
เอิ้นว่าสนทนาบ่
มื้อเดียวเนี่ย
อืม
<laughs> มื้อเดียวเคี้ยวทั้งวัน
สนทนาในเชิงสั่งสอนนำ ในด้านธรรม
<laughs> เออถ้าโยมตั้งศรัทธาแล้วทำได้โอ้โหเป็นยอดแห่งกุศลเลยนะเนี่ย เออใช่ไหม ไม่ตายนะ พระยังไม่ตายเลยจัดมาเก้ารุ่นนี้รุ่นที่สิบแล้วเนี่ยน่าจะไม่ตายนะอาตมาว่า ฉันมื้อเดียวน่าจะไม่ตาย ญาติโยมก็ลองดูก็ได้ นะอ่า ก็ลองดูก็ได้ อ่า ถ้าไม่ไหวจริงๆก็เอาเอาสักนิดหน่อยอ่า เอาสักนิดหน่อย เอายังไงก็เดี๋ยวไปปรึกษากันจะเอายังไง <laughs> ถ้าไม่ไหวจริงๆก็เอาเอาแล้วแต่อนุโลมแต่ถ้าทำได้ นะมันก็ดี นะโดยเฉพาะมื้อค่ำเนี่ยมื้อค่ำเนี่ย นะ นักวิชาการหลายๆคนเกี่ยวกับ
นำเพิ่นมาเดินธุดงค์ตามธุดงค์
การ เรื่องของการบริโภคเนี่ย เขาบอกว่ามื้อค่ำเนี่ยมันมันประโยชน์น้อยนะเพราะเราไม่ได้ใช้แรงกายนะ
เจ้าเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสพระเจ้าอาวาส
พอกินเสร็จก็จะเข้านอนนะ ใช่ไหม ทีนี้ส่วนใหญ่เราไปเน้นที่มื้อค่ำเป็นหลักกินเยอะ
ยายก็มีโอกาสวาสนาได้มา
พอกินเยอะเข้านอนอาหารยังย่อยไม่หมด นะเราไปเข้านอนนะ
ถือว่าเป็นโอกาสถือว่าเป็นวาสนาที่ดี
น้ำย่อยมันก็ นะ กระจายไปทั่ว มันก็เลยเป็นไตรกลีเซอไรด์
ให้มีโอกาสนำมา
กรดไหลย้อน เกิดจาก อาหารยังย่อยไม่หมดแล้วเราก็เข้านอนอย่างนี้เป็นต้นนะมะ
ธุดงค์ เป็นลูกศิษย์เพิ่น
เอออะไรเป็นโรคไตรกลีเซอไรด์กรดไหลย้อน สมัยก่อนไม่มีอ่ะ กรดไหลย้อนอ่ะ อ่า แต่นี้มันอยู่ดีกินดี อ่าอยู่ดีกินดีก็เลยเป็นกรดไหลย้อน โดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ยนะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์มากนะ โดยอย่างเมื่อตอนมื้อเพลเนี่ยโอ้ยอาหารเต็มโต๊ะ เจ้าภาพมาเชียร์อาจารย์ฉันเยอะๆเอาให้หมดบอกโอ้โหไม่มีที่ใส่แล้วท้อง นะ เพราะนั้น ชาวโลกทั้งหลายเนี่ยจึงยกให้ประเทศไทย เป็นครัวของโลกเห็นไหม เพราะอาหารมันสมบูรณ์มาก นะมีทุกอย่างผลไม้มีทุกฤดู นะ จะหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวมีให้กินหมดเมืองนอกมีแต่ นะ อะไรแอปเปิ้ล เชอร์รี่สตรอเบอรี่ นะหน้าหนาวไม่มีอะไรกิน ก็ต้องเก็บเอาไว้ในตู้เย็น นะ เพราะนั้นเรื่องอาหารนะก็เป็น เรื่องสำคัญในการดำรงชีพนะแต่ถ้าเกิดเรา ทานอาหารให้เพียงพอนะ ร่างกายก็สามารถจะ ตั้งอยู่ได้ ถ้ามากเกินพอไปมันก็จะ ทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย นะ เจ็บป่วยง่าย เอามาหมวดที่สามก็หมวด เสนาสนะปฏิสังยุต นะ ก็มีหลายข้อด้วยกันนะเรื่องการอยู่โคนไม้ การอยู่ในที่โล่งแจ้งการอยู่ ป่าช้า ญาติโยมก็ไปพิจารณาประพฤติปฏิบัติได้ไหมโยม จริงๆเนี่ย การหลับนอนนะเราก็ไม่ต้อง ใช้ไม่ต้องมีความจำเป็นอะไรมากใช่ไหม เนี่ยปกติพระจะใช้กรดนะ จะใช้กรดทีนี้โครงการเราจัดในช่วงฤดูฝนเนี่ย ใช้กรดเนี่ยมันจะไม่สะดวก นะ อาตมาลองรุ่นแรกเลยรุ่นแรกเนี่ย ปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ จัด อุปสมบทภาคฤดูฝนรุ่นที่หนึ่งธุดงค์ที่เขาใหญ่ เดินไปวังน้ำเขียว วันแรกเจอเลย ไปปักกดอยู่บนผากล้วยไม้บนเขาใหญ่ พายุฝนมากระหน่ำตูมตามตูมตามพระนอนไม่ได้ กดปิวเลย อาตมา จะทำไงเนาะเนาะเอา อาศัยประสบการณ์ที่เคยผ่านมาเมื่อตอนยังเป็น วัยรุ่นอยู่นะ ได้เคยมีประสบการณ์ ธุดงค์เข้าป่าบ้าง ก็เลยต้องเอาของที่มันเปียกน้ำเนี่ยผ้า คลองนะผ้าจีวรผ้า สังฆติผ้าอะไรต่างๆยัดใส่ในในบาตร ปิดฝาให้ดีเพราะน้ำจะไม่เข้าใช่ไหม นอนไม่ได้ก็นั่งมันซะเลยนะ นอนไม่ได้ก็นั่งซะเลยฝนตกหนักมากนะ เอาขาบาตรมาทำเป็นเก้าอี้นั่ง แล้วก็อุ้มบาตรอยู่ที่ตักนะ อีกมือหนึ่งก็ถือ กลดเหมือนร่มอะนะกันฝนไว้หนาวเย็นเยือกเลย จนเช้านะ จนเช้า โยมที่เป็น ลูกศิษย์เป็นเจ้าหน้าที่ ป่าไม้บนเขาใหญ่สงสาร ก็เลยเอา เอาเต็นท์มาให้ใช้บอกอาจารย์ใช้เต็นท์เถอะมันลำบาก งูเงี้ยว แมงป่องตะขาบเยอะ ใช้กดบางทีพระ ใช้ไม่เป็นนะ มันก็สัตว์เลื้อยคลานมันจะเข้ามาในกลดได้ ก็เลยตัดสินใจเอ้า นะ เต็นท์ก็เต็นท์นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้เต็นท์มาจนถึงรุ่นที่สิบ หลายๆคนญาติโยมก็ถามทำไมไม่ให้พระใช้กลด เออ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดี วัตถุประสงค์ก็อย่างที่บอก นะเพราะตอนรุ่นที่เจ็ดไปกาง เต็นท์อยู่ที่ น้ำตกป่าละอูใช่ไหมไปเริ่มต้นป่าละอูรุ่นที่เจ็ดเนี่ย เดินมานี่แหละ แก่งกระจาน เจ้าหน้าที่ที่ป่าละอูถามอาจารย์ กางกลดหรือกางเต็นท์ ทำไมเหรอโยม <coughs> ถ้ากางกลดผมไม่ให้พักนะ อ้าวเป็นไงอะพระไม่กางกลดแล้วจะทำไง บอกว่า แมงป่องตะขาบมันเยอะถ้ากางกลดเนี่ย ไอสัตว์พวกนี้มันเข้ากลดได้ เดี๋ยวเกิดมีปัญหาโดนกัดแล้วพวกผมต้องเดือดร้อนพาพระไปอนามัยไปโรงพยาบาล แต่จะใช้เต็นท์นะปลอดภัยกว่า อ๋อพอดีคณะอาตมาเตรียมเต็นท์มา เขาก็เลยอนุญาตให้พัก คืนแรกที่จุดสตาร์ทก็คือ อุทยานน้ำตกป่าละอู ก็เปียกปอนกันไป <laughs> ตั้งแต่คืนแรก นะวันนี้โชคดีนะเห็นไหมเราได้สวดมนต์ท่ามกลางธรรมชาติ นั่งกลางดินนะแต่พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกก็กินกลางดินเนี่ย เห็นไหมมีความสุขตาย อ่า ถึงบอกว่าเรื่องเสนาสนะเนี่ยก็ พิจารณาตามความเหมาะสมบางที ญาติโยมก็มีภาระนะมีบ้านก็ต้องเป็นห่วงบ้าน นะ <laughs> ต้องดูแล รักษา เป็นภาระผูกพันระยะยาวนะ บางคนซื้อบ้านนะผ่อนบ้านมันเกือบตายกว่าจะผ่อนหมดนะ นะยังดีนะโยมนะของเราผ่อนแค่เกือบตายนะ ถ้า โยมเกิดเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยผ่อนจนตายก็ไม่หมดนะโยม ญี่ปุ่นเขาผ่อนบ้านร้อยห้าสิบปีสามชั่วคน <laughs> ของเราผ่อนแค่ยี่สิบสามสิบปีผ่อนเกือบตายอย่างหมด แต่อนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่นะ รุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนอาจจะ ผ่อนตายแล้วยังไม่หมด <coughs> ต้องสองชั่วคนนะ แต่ญี่ปุ่นนะ นะร้อยห้าสิบปีนะเขาผ่อนนะ ญี่ปุ่นขายขายที่ดินนะขายเป็นตารางนิ้ว <laughs> ขายที่ดินเป็นตารางนิ้ว ที่เกาที่ฮ่องกงนี่ขายเป็นตารางฟุตนะ บ้านเราคิดเป็นตารางวาใช่ไหมถ้าบ้านนอกอะเป็นไร่ อืม พอสร้างขึ้นมาแล้วนะเป็นบ้านก็ผูกพัน นะเป็นภาระผูกพันต้องมาคอยบำรุงดูแลรักษา น้ำไม่ไหลไฟดับส้วมเต็มโอ้ยปัญหาเยอะนะ นะพระเจ้าท่านไม่สร้างเลยมาออกบวชแล้วท่าน จาริกไปเรื่อยไม่ต้องมาคอยถูบ้านกวาดบ้านมาไม่ต้องมามีปัญหาส้วมเต็มสูบส้วมไหมครับเห็นไหม ไปตรงไหนก็ถ่ายไปตรงนั้น ไม่ต้องมามีปัญหาแล้วไฟไม่สว่างไฟดับทำยังไงน้ำไม่ไหลโอ้ยปวดหัว ไปตลอดนะ ท่านก็จาริกไปตลอดไปทุกที่ นะที่ไหนที่เป็นประโยชน์ ต่อมหาชน ทั้งหลายท่านก็ไปแสดงธรรมโปรด ไม่ต้องมีภาระว่าเอ๊ะเราจะต้องไปสามวันห้าวันเจ็ดวันแล้วต้องรีบกลับบ้านนะไม่มีใครอยู่เดี๋ยวโจรผู้ร้ายงัดบ้านเห็นไหม เนี่ยมันเป็นภาระ เพราะฉะนั้นเรามาธุดงค์นะเราก็จะได้เห็น <coughs> ได้เห็นว่าจริงๆแล้วชีวิตคนเราเนี่ยนะมันไม่ได้ต้องการอะไรมากเลย นะเนี่ย ของที่ จำเป็นนะพกติดตัวแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆนะ อาตมาก็มีความฝันเช่นนั้นมาก่อนนะ มีความฝันเช่นนั้นมาก่อนว่าจะไปเรื่อยๆนะ ตั้งความหวัง ไว้ว่านะบาทเดียวท่องโลก มีบาทใบเดียวท่องโลก จะท่องไปได้แค่ครึ่งโลกอย่างเดียว สามสิบสามประเทศ แหมมา ติดกับดักเนี่ย ติดกับดัก เพื่อนมาวางกับดักให้ นิมนต์ให้มาอยู่เฝ้าวัดบางปะกดนะ นี่อยู่มาสิบเอ็ดปีแล้วโยม นะ ท่องโลกมาแค่สิบสามปี มาติดกับดักสิบเอ็ดปีไม่รู้จะได้หลุดจากกับดักนี้เมื่อไหร่นะกำลังมองหาทายาท ที่จะมารักษาวัดต่อ มันเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสพอสมควรนะโยมนะ เจอค่าไฟเดี๋ยวก็มึนตึ๊บเลยนะ เจอค่าน้ำมันเนี่ย นะมึนตึ๊บเลยนะ มาเจอค่าปรับอีก วันที่สิบสองพฤษภาใครใช้รถตู้ก็ไม่รู้เนี่ยพระเบิร์ต อาจารย์ไม่อยู่วัดนะสิบสองพฤษภาใครใช้รถตู้ไปโดนจับนะ เราจะนั่งสมาธิหน่อยตึ้งขึ้นมา ดูว้ายตายแล้ว เพื่อนส่ง ใบปรับรถตู้มา อาจารย์กลับเข้าวัดสิบสามพฤษภา สิบสองพฤษภา ฝ่าไฟแดง ดียังไม่ตายนะไปฝ่าไฟแดง ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรสีแดง แยกพลลอสิบเอ็ด ตำบลแขวง บางตีนเป็ด อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา เวลาบ่ายโมงห้าสิบเจ็ดนาที
เอ๊ะ ใคร พี่บอกว่า
ค่ารถตู้ไปใช้ป่ะ
ตีนเป็ดเหรอ เวลามจะเป๊ะนะ พี่เคย สีแดง พี่ส่งพระอาจารย์เหรอ ไม่ใช่ บ้านตีนเป็ดอยู่ตรงไหน
ก็ นะ ปล่อยไม่ได้ครับมันมี หมายเลขบัตรประชาชนธุดงค์นะก็อย่างที่บอกนะมีประโยชน์นะหลายๆอย่างมาฝึกความอดทน นะเราไม่ได้มาหาความสะดวกสบายนะ เรามาหาความลำบากเพื่อ ฝึกกิเลสของเรานะให้มีความอดทนโอ้โหเดินเหนื่อยเมื่อย หิวร้อนสารพัดเจออุปสรรคมากมาย นะ บางทีนะ น้ำปานะนะก็ไม่พอฉัน ใครมาก่อนกินก่อน ใครมาที่หลังหมด หมดแล้วทำไงก็โวยวาย เอ้ยทำไมไม่รอกันบ้าง กินอะไรไม่แบ่ง มันก็มีนะ มีเรื่องราวเกิดขึ้นมา ให้ได้ให้เราได้เป็นข้อคิด ถ้าเราทำใจได้ เออ สปอนเซอร์หมดก็เอาอย่างอื่นน้ำเป๊ปซี่แทนไหม น้ำเป๊ปซี่หมดน้ำแดงโซดาแทนไหม บางทีมันไม่ถูกกิเลสนะมัน ของที่ถูกกิเลสมันหมดเนี่ยของ ที่มีมันไม่ถูกกิเลสเราก็ควบคุมสติควบคุมอารมณ์ไม่ได้ น้ำโมโหขึ้นมามันก็ไม่ใช่หมายความว่าเราโมโหแล้วมันจะปรากฏขึ้นมาผุดขึ้นมาแบบโอปปาติกะสปอนเซอร์ผุดขึ้นมาจากดินนะมันก็ไม่ใช่นะ โมโหขึ้นมาเป๊ปซี่ผุดขึ้นมาจากต้นไม้มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ผุดมันมีแค่นั้น <laughs> ก็คือแค่นั้น อ่า เออ มีเท่าไหร่ก็มีแค่เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ปีที่แล้วไปเดิน ที่